โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับซันนะครับวันนี้จะเล่นแบบที่ชื่อว่า Fish Game นะครับแบบนี้ก็ปกตินะครับแบบนี้ก็เป็นแบบ Squid Game นะครับแต่เขาแบบเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Fish Game นะครับ นี่เขาชื่อ Fish Game อยู่แล้วนะครับ แบบนี้เป็นแบบคล้ายๆกับเกม Squid Game นะครับแต่แค่ไม่เหมือนตรงที่มันมีแค่3แบบ ก็คือมีด่านน้ำกรดด่านน้ำกรด แล้วก็ด่าน A A I O U หยุด แล้วก็ด่านแกะน้ำตาแต่ไม่ใช่แกะน้ำตานะครับจะเป็น พูดยังไงดีจะเป็น เหมือนกับ ให้เราหลบไอ้พวกแผ่นอันใหญ่ๆ ให้เราหลบคอนกรีตที่มันเป็นรูปแบบพวกสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมดาวอะไรพวกนี้นะครับต้องหลบให้ได้นะครับถ้าหลบไม่ได้เท่ากับตาย วิแหลกมาก โอ้ยังแหลกจัดๆ ไม่มีใครตายเฮ้ยแต่ตรงนั้นมีใครตายแล้วนะ Red light green light นะภาษาอังกฤษ ส่วนมากถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเขาจะพูดว่าดารุมะซังกะ โคโรตะนะครับ ดูสิดูหัวของมันดิ หัวมันไม่ตรงตามหนังอ่ะมันหันหน้าทางเรา แย่ผมผ่านแล้ว วันนี้ผมจะเล่นครบ3เกมเลย Squid Game Squid Game อุ้ยเกือบแล้วเกือบ เนี่ยครับผ่านแล้ว <coughs> ต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นตรงเลือกด่านนะครับนะครับ ให้เราเลือกผมด่านนี้แล้วกันด่านน้ำตาล เยี่ยมครับผมได้ด่านน้ำตาล บอกเลยด่านนี้ยากมาก <coughs> ผมเล่นมา12ครั้งแล้ว นะดูผมเล่นมี12ครั้งแล้ว สงสัยน่าจะตายมาเยอะแน่ดู นะครับ <coughs> ปกติจะเป็นรูปร่มนะแต่นี้ไม่มี วงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม อันนี้ครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ อาจจะเป็นเดิม ผมเคยทำคลิปไปแล้วครับจำได้ไหมครับตอนนั้นตอนแบบ2 สัปดาห์ที่แล้วอ่ะผมเคยทำคลิปไปตอนที่ผมยังตั้งชื่อไมกี้บล็อกอยู่อะ อะไรนี่ไงมาแล้วมาแล้ว แต่ว่าผมจะไม่อธิบายแล้วดีกว่าเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปแล้วอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยเลยอย่าเพิ่ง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 เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันจะทำลายกำแพงที่4แล้วละ อยากเล่น อยู่ไหน ก็ต้องดูให้ทั่วเลยครับ ถ้าดูไม่ทั่วเราอาจจะโดนมันตบไปก็ได้นะ ซึ่งคนนี้ได้หมวกอะอย่างเท่เลยเดี๋ยวพอมี Robux แล้วผมจะเติมใหม่แล้วก็ไปซื้อหมวกแล้วไม่ใช่สิผมจะซื้อไอ้ชุดเนี้ย นี่ไงเห็นไหมผมขอหมวกแล้ว ตัวรอบๆเลย อันไหนมาก่อนอันไหนมาก่อนอันนี้มาก่อน ผมได้จนเซียนแล้ว เล่นจนเซียนแล้วอะไปเลยง่าย เอาเล่นจนเสียเหรอ โอ้ยคนรอแค่3คนเอง เฮ้ยเจ็บ เห็นไหมคะผมบอกแล้วผมเล่นจนเซียนแล้วเนี่ย เอาเลยแค่นี้จิ๊บ เลขผมมันบางอ่ะ หมายเลข67คนนี้57เหรอไม่เคยเห็นมาก่อนเอาเนี่ย67ไม่ลืมไปแบบนี้มันต้องใส่ชุดนี้อย่างเดียวนี่นะลืมโอ้เสียดายเลยอะ ไม่เป็นไรผมจะซื้อหมวกใหม่ด้วย เป็นด่านอะไรเลยนะ เขาเล่นด่านอะไร เล่นด่านสควิดเกมอีกแล้วเหรอเบื่อแล้วน่ะ เล่นให้ครบ3ด่านให้ได้เลย วิธีอยากไปเล่นอยากไปเลือกด่านอื่นทำไงครับฆ่าตัวตายเถอะครับรออะไรพูดเล่น เล่นด่านนี้ก่อน โหเสียงเบาไป เยี่ยมครับ ถ้าเสียงผมเบาไปก็ขออภัยด้วยนะคะ ปกติผมก็เสียงเบาอยู่แล้ว นั่นเบคอนกับผู้หญิง ลูกหัวผมแม่หัวฟักทองอันนี้ของฟรีนะครับ และจนเสียจะไม่ตายแล้ว ง่ายๆตั้งแต่ปอกกล้วย มันวิ่งตรงนั้นอะทำอะไรอะ อยู่หลังผู้ชายระวังโดน นั่นนายก็โง่เลยนะ เอื้อ ตายเลย ไม่เป็นไร พอเราก็พลาดกันได้ ก็ต้องมีพลาดบ้างแหละ ไม่พลาดนี่คือเราเก่งเกิน เนี่ยครับผมปลดล็อกอันนี้แล้ว5 win จะปลดล็อกหน้ากาก Squid Game ต้องใช้สิ อันเนี้ยผมไม่เอาดีกว่าผมเอาหน้ากากอันนี้แล้วกัน นี่หน้ากากนี้ ผมซื้อมาให้ได้ ระหว่างรอก็ไปเลือกเกมก่อนนะครับเนี่ยผมชอบหน้ากากอย่างที่ ทำไมเขาไม่มีออกขายอ่ะ อยากให้เขาออกขายมากเลย บอกเลยกระดาษนี้ผมเกลียดมากของผมตายหลายครั้งแล้วจะคอยเชียร์ สวัสดีผู้ผลิตเกม วิสเตอร์เพนเมนจะไม่มีใครรอดเลยใช่ไหมเนี่ยแต่นะไม่มีใครรอดเลยใช่ไหม โอ้ยมันก็โหดเกินไม่มีใครรอดเลยสักคน นักปั่นจะมาเติมตรงนี้ให้ได้เลย เดี๋ยวจะซื้อ3ชีวิตให้ได้ ผมไม่ปลดล็อกกันนั้นดีกว่า เบื่อผมเอาอันนี้ดีกว่า เอาเริ่มมานะผมเอาไม่ได้ นี่หมวกถัง หมวกถังอย่างเท่ ถ้าผมหายไปไหนเนี่ย ไม่ยังเกลียดด่านนี้เลยแต่ไม่เป็นไร ไม่มีใครเห็นด่านนี้เลยเลย ยังเกลียดด่านนี้มาก เพราะผมก็ไม่รู้ที่สิ้นสุดของมันเหมือนกัน และข้างในมันใช้แอป Nox Booster และ ส่วนแอป Nox Booster ผมจะพูดตอนทีหลังนะ ว่ามันใช้ยังไง แอป Nox Booster เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิป แล้วก็บน แท็บคอมเมนต์น่ะ ไม่เก่งอย่างได้นะ แต่ไม่เป็นไร เพราะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรา เล่นจนตายผมเกลียดด่านนี้มาก เอาเป็นว่า อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วกันนะ ด่านนั้นผมเกลียดนะผมขอปิดเสียงแป๊บ เพลงชั่ว เทปนี้ ผมจะมาเล่นแค่1เกมเพราะผมขี้เกียจแล้ว เลือกด่านแบบ ไม่เอาด่านนั้นนะผมเกลียดด่านนั้นแล้ว มาคุยเกมเอาแบตจะหมดขอไปชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะครับ จะตัด โอเคชาร์จเสร็จแล้ว ไหนดูซิ ดูเหมือนว่าคนจะเริ่มเล่น แบบนี้มันมีแบบน้อยมาก แบบมีเกมที่น้อยมากเพราะมันมีแค่3เกมอะ แบบมัน จะพูดยังไงดีอะ ช่วงนี้ผมจะตัดผมจะตัดแบบตัดคลิปน้อยมากแล้วคลิปนี้จะบอกเลยจะเป็นคลิปแรกที่ผมนั้นจะ ใส่ปกคลิป นี่เป็นคลิปแรกที่เลยที่ผมจะใส่ปกคลิป เพราะปกติผมไม่ค่อยใส่ปกคลิปแล้วผมขี้เกียจ สิครับ เอาแล้วคนหายไปไหนกันหมดอะ แล้วเหลืออะไรแค่ผมอ๋อนี่ วิธีการเล่นเกมนี้โอไมวะมูชินิวอิโนริ แอะ ตาย เพราะผมไม่อยากเล่นเกมนี้ มันบราเทียนและโหดร้ายเกินไปสำหรับผมผมเลยจะไม่เล่นมัน ผมแปลกใจตรงนี้ทำไมมันปีนไม่ได้ ทางก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นบันไดทำไมปีนไม่ได้ เกมเขาไม่อยากให้ปีนเหรอเขาอยากปีนไปหาเนี่ย น่าไม่หาอยากไปหายูทูบเบอร์คนเนี้ย แต่ไปหาไม่ได้อะ แล้วเราต้องตาย เราจะได้ไปหาเขาเอามาหาไม่ได้ มันไม่มีกฎห้ามคิว อันกฎห้ามคิวอะเกมไม่นั่น รู้สึกก็จะไม่มีแล้วนะผมก็ลงมาผมก็เล่นมาครบหลายด่านแล้ว ดูเหมือนว่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเคก็เอาเป็นว่าจบ ลงเพียงแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมผมก็จะ บอกวิธีการใช้แอป Nox Booster กันก่อนนะ โอเคไปเริ่มกันเลยฮู้ย นี่นะครับ ถ้าคลิปแบบมันกลับด้านก็ขออภัยด้วยครับ พอดีมันแบบ ไม่ค่อยดี นะครับกดเข้าไปในแอป Nox Booster นี่ครับแอปนี้นะครับกดเข้าไป มันโหลดมาหน้านี้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็นสีแดงนะครับแต่ตรงนี้ถ้าเป็นสีแดงนะครับให้กดเข้าไปครับมันจะเป็นการล้างแรม แรมผมมี 66% นี่ครับมันจะเป็นแอปที่ แบบ นี่ครับ แรม ก็ให้กดเข้าไปครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ เอาสักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ขอโฆษณานี่สีเขียวแล้วสีแรม49นะฮะถ้าอยากลบไฟล์ขยะให้กดคำว่าลบไฟล์นะครับ นี่ครับรอสักแป๊บหนึ่งมันจะมีเขา cache ไฟล์ cache แอป นี่ครับให้กดลบไปแล้วก็โฆษณาขยะ ขยะโฆษณา โฆษณาโอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วนี่ถ้าท่านผู้ชมอยากลบ CPU นะครับ ไม่ใช่อยากลดอุณหภูมิ CPU ให้กดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ กดเข้าไป รอสักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับ โฆษณาอีกแล้ว ผมเกลียดโฆษณา มันชอบมาขัดตอนเนี้ย นี่ได้แล้ว โอเคนะครับ แอปนี้ผมก็บอกไปตอนต้นแล้วนะครับ ว่าไม่ใช่สิตอนกลางคลิปนะครับ ว่าผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ในช่องแชทแล้วก็ description นะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับ แอป Nox Booster แต่ถ้าแบบคนที่เกียจเข้าแบบอยากแบบพิมพ์เอง ก็ให้ทำตามอันนี้นะครับ 1 เข้าที่แอป Play Store 2 กดพิมพ์คำว่า Nox BOO นี่ครับ Boost TER นี่ครับ และกดดาวน์โหลดนะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ ก็อย่าลืมไปโหลดกันด้วยนะครับ ก็คลิปมีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ ยูฮู